ย คุณจะต้องรู้ตัวก่อนว่า เมื่อไหร่ที่ความคิดลบต้องรู้ตัวว่าเฮ้ยตอนนี้นะ ต้องจับความคิดลบให้เป็น ต้องมีเรดาร์นะคะในการจับความคิดลบเฮ้ยตอนนี้ฉันเริ่มคิดลบแล้วนะคือรู้ตัวว่าโอเค ตอนนี้ฉันคิดลบแล้วนะ อันนี้คืออันที่หนึ่งนะคะ ขั้นตอนที่หนึ่งคือมีมีเซ็นเซอร์ในการจับความคิดลบที่รวดเร็ว ถ้าหากว่าความคิดลบเริ่มเข้ามา เริ่มเข้ามาในหัวเราปุ๊บโอเค เราจับได้ละรู้ตัวละว่าเราเริ่มคิดลบใช่ไหมขั้นที่สองนะคะ พอเราจับได้ว่าเฮ้ยเราเริ่มคิดลบเราจะคิดลบเรื่องอะไรก็ตามแต่เราเครียดเรื่องงานนะคะ เราเครียดเรื่องเงินนะคะเราเครียดเรื่องความรัก เราเครียดเรื่องสุขภาพ เราเครียดเรื่องครอบครัว พอเราจับได้แล้วเนี่ยว่าเราเริ่มคิดลบใช่ไหมอันดับที่สองให้เราหยุดความคิดลบนั้นนะคะคุณจะบอกว่าคุณเป็นผู้โชคดี ถ้าหากว่าคุณจับได้จับตัวเองเป็นว่าเฮ้ยเนี่ยฉันคิดลบอยู่แล้วนะ เพราะว่าหลาย ๆ คนจับไม่ได้นะคะ พอเราจับความคิดลบได้ปุ๊บขั้นที่สองคือให้หยุดมันนะคะ ให้หยุดมันแล้วหยุดมันยังไงอะคุณนี่ความคิดลบเนี่ยเวลามันมามันมากันเป็นขบวนนะคะ ความคิดลบเวลามามากันเป็นขบวนแล้วเราจะหยุดมันได้ยังไงอ่ะครูจะให้เทคนิคในการหยุดความคิดลบ นั่นก็คือ ทุกครั้งที่ความคิดลบมันเข้ามา พอคุณจับมันได้แล้วนะคะ ให้คุณหยุดมันด้วยวิธีการนึกถึงสิ่งอื่นใช่ไหมถ้าเรื่องนี้ที่มันอยู่ในหัวคุณคุณกังวลเรื่องงานอยู่ตอนนี้โอ้โหงานปวดหัวมากนะคะ ปัญหาครอบครัวปวดหัวมาก เรื่องเงินปวดหัวมากเลยทำไงดีอะเปลี่ยนความคิดของเราไปคิดถึงสิ่งอื่น คิดถึงเรื่องอื่นที่มันทำให้คุณมีความสุข คิดถึงเรื่องอื่นที่มันทำให้คุณรู้สึกว่าคุณสบายใจ เช่นอะไรมั่งอ่ะอาจจะเป็นคุณอาจจะมีน้องหมาอยู่ที่บ้าน หรือคุณอาจจะมีหลานมีลูกนะคะ มีเด็กๆอยู่ที่บ้านที่คุณเห็นเขาทุกครั้ง คุณก็รู้สึกว่ามีความสุขทุกครั้ง คิดถึงอะไรก็ตามแต่ที่คุณคิดถึงแล้วเนี่ย คุณรู้สึกว่าเฮ้ยคิดถึงทุกครั้งเรื่องนี้มันก็มีความสุขขึ้นทุกครั้งเลยในชีวิตเรานะคะ ให้จำเรื่องนั้นไว้จำเรื่องที่มันดีๆ เรื่องที่เราคิดแล้วเรามีความสุข ให้แบบให้ให้พกติดตัวไว้เลยอะทีนี้คุณมีอาวุธละ ทุกครั้งที่มีความคิดลบเข้ามาใช่ไหม เราเตรียมไว้เลยโอเค ความคิดลบนี้มาแล้วใช่ไหมอ่ะฉันฉันจับได้แล้วนะ ว่านี่ฉันกำลังคิดลบอยู่ ทีนี้ฉันเปลี่ยนเรื่องอ่าฉันจับได้ปุ๊บเสร็จปุ๊บฉันเปลี่ยนเรื่องอ่าโอเคฉันไปคิดถึงหลานฉันดีกว่าหลานฉันน่ารักมากเลยเห็นไหมคะพอคุณเริ่มฝึกตัวเองแบบนี้เปลี่ยน เปลี่ยนโฟกัสเขาเรียกว่าเปลี่ยนโฟกัสนะคะเปลี่ยนโฟกัสบ่อยๆ ทีนี้คุณจะเริ่มได้นิสัยใหม่ว่าโอเค ทุกครั้งที่ความคิดลบเข้ามานะ ฉันจับตัวเองได้เสร็จปุ๊บฉันไม่ปล่อยให้ตัวเองอยู่กับความคิดลบนั้น ฉันเปลี่ยนโฟกัสใหม่ไปคิดถึงเรื่องอื่นนะคะ ทีนี้เนี่ยพอคุณฝึกทำบ่อยๆ จากเดิมทีคุณคิดลบมากๆ คุณก็จะเริ่มเบาลงนะคะ เบาลงเบาลงเรื่อยๆ แล้วต่อไปคุณก็จะกลายเป็นคนที่คิดบวกเยอะมากขึ้นนะคะ คือเรียกว่าชีวิตส่วนใหญ่อะมีความสุข เมื่อก่อนครูเองครูก็เป็นคนที่คิดลบนะ คิดลบแบบคิดลบแบบคิดลบมาก คุณไม่รู้หรอกครูมีช่วงหนึ่งของชีวิตอะครูเคยรู้สึกว่าฉันเกิดมาทำไมวะ <laughs> นะ จริงๆนะ มีช่วงหนึ่งของครูฮันนี่ครูนี่เคยคิดว่า ครูเกิดมาทำไมวะเนี่ย เกิดมาชีวิตมันไม่มีอะไรดีเลย ชีวิตมีแต่แบบเรื่องแย่แบบ เกิดมาชีวิตมัน ชีวิตมันเจอแต่ความยากลำบากอะไรเงี้ยความยากลำบากบางครั้งมันไม่ใช่เฉพาะแค่เรื่องเงินนะคะบางครั้งเราถูกเอ่อเราโดนทำร้ายจิตใจเราเอ่อเสียขวัญเสียกำลังใจ เอ่อเสียใจ แล้วเราก็รู้สึกว่าทำไมชีวิตเราเกิดมาแล้วเราไม่มีความสุขเราเกิดมาทำไมเนี่ยนะคะ ครูเคยรู้สึกแบบนี้มาก่อนแต่ครูก็ขอขอบคุณตัวเองที่ครูผ่านวันนั้นมาได้ก็เลยมาเป็นครูนี่ทุกวันนี้ที่ทุกวันครูตื่นมาครูมีความสุขมากๆนะทำอะไรครูก็มีความสุขไปหมดเลยแล้วยิ่งทุกวันเนี้ยพอครูมาเป็นครูฮันนี่ใช่ไหมคะมาสอนทุกคนผ่านทางออนไลน์ครูเจอลูกศิษย์ครูแต่ละคน มาหาครูยิ่งทำให้ครูมีความสุขกับชีวิตมากขึ้นไปอีกนะคะ เอ่อซึ่งครูจะบอกคุณเลยอะว่า เรื่องนี้ ไม่ใช่แค่ครูฮันนี่ที่ทำได้คนเดียวนะคะทุกคนทำได้เหมือนกันให้คุณรู้ไว้เลยนะอย่าเพิ่งไป ยอมแพ้ตอนนี้ไม่ว่าเราอายุเท่าไหร่คุณอายุสามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบนะคะกว่าเราจะโตมาจนอายุขนาดนี้เนี่ยเรามีเรื่องอะไรที่เราผ่านมันมาเยอะแยะมากมายเราผ่านมันมาได้ตลอดใช่ไหมเราผ่านมันมาได้เราเอาชนะมันมาได้จนมีชีวิตจนถึงทุกวันนี้เนี่ยแล้วไม่ว่าตอนนี้เราเจอเรื่องอะไรอยู่นะคะมีเรื่องอะไรที่ไม่สบายใจ มีเรื่องอะไรที่ทำให้เรารู้สึกทุกข์ใจก็จงรู้ไว้ซะว่ายังไงคุณก็ผ่านมันไปได้แน่นอนอยู่แล้วโอเคป่ะให้คิดอย่างนี้ทุกครั้งนะคะ บอกว่าให้ขยับเสื้อใช่ไหม <laughs> ขอบคุณค่ะขอบคุณที่บอกนะคะเดี๋ยวครูโปใช่ไหมคะขอบคุณมากขอบคุณมาก นะคะดังนั้น คนแถวนั้นเขารู้ไหมว่านี่คือการทำเงินแนวใหม่ <laughs> เขาไม่น่าจะรู้นะคะเขาไม่น่าจะรู้เพราะไม่มีใครทำแบบครูเลยมีครูทำอยู่คนเดียวเนี่ยนะคะ เออ อ่าดังนั้นอ่าต่อต่อนะคะต่อ เราผ่านมันไปได้อยู่แล้วนะคะไม่ว่าตอนนี้คุณจะเจอเรื่องอะไรอยู่นะขอให้ทุกๆวัน ตื่นมานะคะแล้วใช้ชีวิตเนี่ยอยู่กับความคิดบวกเสมอมีความสุขอะหาเรื่องให้ตัวเองมีความสุขโอเคปะหาเรื่องให้ตัวเองมีความสุขนะคะ อะไรที่มันลบๆเข้ามาในหัวก็โอเคตัดมันทิ้งช่างมัน ถ้าคุณควบคุมความคิดตัวเองได้แบบนี้ แล้วชีวิตคุณมันจะค่อยๆพัฒนาดีขึ้นนะคะจากวันละนิด วันละนิดวันละนิดผสมกันเข้าหลายๆวันฝึกเรื่องนี้จนกลายเป็นนิสัยอะคุณจะเป็นคนที่ เป็นคนใหม่ที่ไม่ว่าเรื่องอะไรก็เข้ามาก็ตามแต่คุณสามารถที่จะเอาชนะมันได้หมดนะคะไม่ว่าอะไรเกิดขึ้นกับคุณแม้จะคุณจะควบคุมได้หรือว่าควบคุมไม่ได้คุณสามารถที่จะก้าวข้ามผ่านช่วงเวลานั้นๆของชีวิตได้ในชีวิตเราทุกคนเรามันมีทั้งนั้นแหละนะคะที่มันจะเกิดขึ้นในช่วงที่ยากลำบากช่วงที่มัน โหดร้ายกับชีวิตเรา แต่คุณรู้ตัวเองอยู่แล้วคุณมีความสามารถคุณเก่งมากพอที่จะก้าวข้ามผ่านปัญหานี้ไปได้ไม่มีปัญหาอะไรที่มันใหญ่กว่าคุณนะคะคุณต้องทำตัวให้ใหญ่กว่าปัญหาถ้าเมื่อไหร่ที่คุณวางตัวใหญ่กว่าปัญหาเมื่อนั้นปัญหามันจะยอมแพ้คุณโอเคปะ ที่ไหนคะครูสวยมากที่นี่คือสมุยนะคะ ตอนนี้ครูอยู่ที่หาดนี้เขาเรียกว่าครูไม่รู้ว่าหาดหรือถนนนะเขาเรียกว่า Fisherman ก็เป็นบริเวณที่ เอ่อมีชีวิตชีวามากที่สุดในสมุยตอนนี้แล้วนะคะ อากาศดีมากๆเลยทุกคน ดูดิ น่ารักมากเลย นี่เดี๋ยวตอนเย็นครูจะไปนั่งเล่นตรงนี้ น่ารักมากนะคะ ใช้ชีวิตอยู่กับความคิดบวกเสมอ โอเค เยี่ยมมาก อ่า โอเค อ่าเอ่อถ้าใครอยากจะรู้เรื่องนี้นะคะ แบบลึกเนี่ย เดือนนี้ครูมีคอร์สใหม่ที่ครูเปิดสอนนะคะ ชื่อคอร์สว่าสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับชีวิตแค่คิดเป็นนะคะ ตอนนี้ถ้าหากว่าใครสนใจนะครูให้ราคาโปรโมชั่นนะคะ จริงๆคอร์สนี้เนี่ยราคาเต็ม อยู่ที่เอ่อ ห้าพันห้าร้อย บาทนะ ใครสนใจนะคะ แล้วก็ดูไลฟ์นี้อยู่ครูให้ราคาพิเศษที่ สามพันเก้าร้อย บาท สมัครเข้ามาได้เดี๋ยวเราจะเริ่มเรียนกันแล้ว อาจจะสอนจากที่สมุยนี่แหละนะคะ นี่เป็นเหตุผลจริงๆเนี่ย สิ่งดีๆเกิดขึ้นกับชีวิตแค่คิดเป็นเนี่ยมันมาจากหนังสือเล่มหนึ่งที่ครูชอบมากเป็นหนังสือของคุณแอนดรูว์แมทธิวแล้วครูอ่านเล่มนี้แล้วครูรู้สึกว่า เฮ้ยมันแบบมันดีมากเลยอ่ะมันดีมากจนครูรู้สึกว่าครูต้องเอามาเผยแพร่ให้กับทุกคนได้รู้ด้วยเอามาอธิบายให้ฟังครูอ่านหนังสือเล่มนี้แล้วมันทำให้ครู มีความสุขกับชีวิตเยอะมากขึ้นนะคะเข้าใจว่าเฮ้ยจริงๆชีวิตเนี่ยมันไม่ได้ยากลำบากอะไรแบบนั้นนะ ชีวิตเนี่ยมันเหมือนกับถ้าเรารู้ว่า ว่าโลกนี้มันทำงานยังไงถ้าเรารู้ว่าชีวิตมันทำงานยังไงจริงๆชื่อหนังสือเล่มนี้ชื่อภาษาอังกฤษนะคะเขาชื่อว่า How Life Works หรือแปลง่ายๆก็คือชีวิตมันทำงานยังไง เหมือนกับเรารู้ว่า Air Condition หรือว่าพัดลมอย่างเงี้ยมันต้องเปิดยังไงถ้าเปิดแล้วเฮ้ยพัดลมมันทำงานยังไงถ้าเราเข้าใจว่าว่ามันทำงานยังไงเราจะใช้ชีวิตอยู่กับมันได้ง่ายมากขึ้นเข้าใจไหมคะชีวิตก็เหมือนกันถ้าเรารู้ว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเนี่ยชีวิตของเราเนี่ยมันทำงานยังไงถ้าเราเข้าใจมัน เราก็จะอยู่กับมันได้ง่ายขึ้น ที่ครูบอกไงว่าถ้าเมื่อไหร่ที่ตัวคุณใหญ่กว่าปัญหาปัญหานั้นมันจะคลี่คลายนะคะปัญหานั้นมันก็จะเล็กลงทันที แล้วเราจะทำยังไงให้เราได้ได้รู้ว่าตัวเราเนี่ยมันใหญ่กว่าปัญหาอ่าคุณก็ต้องรู้ว่าชีวิตเรามันดำเนินยังไงมันมีหลักมีเกณฑ์ในการทำงานยังไงนะคะถ้าคุณเข้าใจสิ่งนี้ชีวิตมันก็จะง่ายมากขึ้นโอเคปะ ก๊อปปี้ครูอยากเปลี่ยนชีวิตค่ะครูดูครูมีความสุขมากสักวันได้ไปเรียนกับครูค่ะ จำได้ครูบอกให้นั่งทับปัญหาไปเลย <laughs> ใช่ ปัญหามันมีเดี๋ยวมันก็หายไปนะคะอย่าไปทำให้มันเป็นเรื่องใหญ่ คิดไว้ว่ามันยังไงมันก็เล็กกว่าเราปัญหามันจะมาชนะเราได้ไงใช่ไหม เราเป็นมนุษย์เราต้องชนะมันเราฉลาดกว่ามันโอเคป่ะคะตั้งธงไปอย่างนี้เลยชีวิตฉันเนี่ยปัญหาทุกปัญหามันจะต้องเล็กกว่าฉันตัวฉันต้องใหญ่ที่สุดตัวฉันเอาอยู่โอเคป่ะแล้วทีนี้ชีวิตเรามันจะง่ายนะคะ อ่ะโอเค ใครสนใจนะคะ อยากจะรู้ว่าวิธีที่ครูฮันนี่ทำไมมีความสุขกับชีวิตมากขนาดนี้ทำไมครูคิดบวกของครูได้ทุกวันเลย ก็ไปเรียนในคอร์สนี้แล้วกัน เดี๋ยวครูจะถ่ายทอดให้นะคะหนังสือเล่มนี้ มันดีมากๆ คุณลองไปค้นหาดูก็ได้นะ ที่คนเขียนชื่อว่าแอนดรูว์แมทธิวนะคะเขาเขียนหนังสือไว้ดีมากหลายเล่ม แต่ว่าจะมีเล่มนี้ที่ครูประทับใจมาก เวลาอ่านทุกครั้งครูรู้สึกสบายใจทุกครั้งเลย ก็เลยอยากจะเอามาสอนแล้วก็ให้ทุกคนได้รู้ด้วยนะคะ โอเคใครสนใจก็ทักไปหาทีมงานเอาแล้วกันนะ เดี๋ยววันนี้พาดูบรรยากาศ แล้วก็เดี๋ยวจะไปละ ยังเข้าไม่ถึงห้องพักที่โรงแรมเลยนะคะ <laughs> มัวแต่แวะตรงนั้นแวะตรงนี้ โอเค แล้วเดี๋ยวจะเก็บบรรยากาศมาฝาก อย่าถามว่ากลับเมื่อไหร่นะ อย่าถามว่ากลับเมื่อไหร่เพราะยังไม่รู้เหมือนกันนะคะ <laughs> ส่วนใครที่อยู่สมุย หรือว่าอยู่แถวๆนี้แล้วอยากเจอครูฮันนี่นะคะ ที่แน่ๆเนี่ยวันพรุ่งนี้กับวันมะรืน ก็คือวันอังคารและวันพุธครูยังอยู่ที่สมุยอยู่ ใครอยากจะเจอตัวครูนะ สมัครเข้ามาเป็น private coaching ได้นะคะ เข้ามาเจอตัวครูรับคำปรึกษาในเรื่องที่คุณอยากจะให้ครูนี่ช่วยเหลือนะคะ ตอนนี้ยังราคาพิเศษอยู่นะที่ สามหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เดี๋ยวหลังจากนี้จะราคาจะถูกปรับขึ้นแล้วนะ ใครอยากจะเจอครูก็สมัครเข้ามาได้นะคะ ทักหาทีมงานได้เลยนะที่ ไลน์ at k r u h o n e y นะคะ หรือว่า inbox เข้ามาในเพจนี้ก็ได้นะคะ แล้วมาเจอกันในบรรยากาศชิลๆแบบนี้ ได้ใช้เวลาด้วยกัน ได้มาดูสิ เอ๊ะครูนี่บอกว่ามีความสุข มีความสุข มีความสุขยังไง หน้าตาครูนี่เป็นยังไง อ่ะ มาดูมาเสพอารมณ์ของคนมีความสุขนะคะ โอเค ไปแล้วนะทุกคน บ๊ายบาย